สวัสดีทุกคนนะครับ ผมครูอาร์ตจากเพจ Cyber Design ตอนนี้ก็เป็นช่วงของ Illustrator The Series นะครับ ก็จะมาสอนทุกคนวาด Jack O'Lantern นะครับ หรือว่าฟักทอง Halloween นั่นเอง ก็ใกล้จะถึงวันแล้วนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาอ่ะก็เราจะทำ Artwork เนี่ยเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ วิธีวาดเนี่ยก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ อ่ะผมก็จะไปเริ่มใหม่กันตั้งแต่ต้นเลย จาก background เปล่าๆอันนี้นะครับอ่ะตอนแรกนะครับเราก็จะวาดส่วนของตัวฟักทองก่อนที่เป็นวงรีแบบนี้นะครับ หลายๆวงมาซ้อนกันอ่ะเริ่มแรกเลยก็ใช้ Ellipse Tool นะครับอ่ะทำการลากลงไปเลยนะครับ ให้มันเป็นวงรีลงมาประมาณนี้นะครับ ก็ปล่อย เราจะเอาสีด้านในเนี่ยเป็นสีส้มนะครับอ่ะตรงนี้ผมทำพาเลตสีไว้แล้ว ผมก็จิ้ม แล้วสีด้านนอกเนี่ยก็เป็นสโตรกนะครับ เราก็จะปรับให้สีมันออกเข้มๆหน่อย อาจจะเป็นสีดำหรือว่าสีส้มเข้มก็ได้ แต่ที่นี้ผมก็เอาสีส้มเข้มนะครับ แล้วก็มาปรับสีตรงนี้นะครับ เอช เอส บี ผมก็ลากลงมา อ่ะ อ่ะ ให้มันเข้มๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ สโตรกเนี่ยก็หนาหน่อย แต่เส้นเนี่ยมันก็หนาเท่ากันหมดเลยใช่ไหมครับ มันก็ดูไม่ค่อยธรรมชาตินะครับ เราก็จะปรับตัวโปรไฟล์ตรงนี้ของ stroke นะครับ ให้เป็นแบบที่สองนะครับ เป็น width profile สอง ถ้าใครไม่เหมือนผมนะครับ ก็สามารถกดสลับตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีสองด้าน เอาด้านที่หนาเนี่ยอยู่ด้านซ้ายบน ก็ได้แบบนี้หนึ่งอันนะครับ เราก็กด alternate ค้างนะครับ copy ออกมา ก็ copy ต่อนะครับ ให้มันออกมาลักษณะแบบนี้ alternate คลิก ตอนกด alternate ก็กดชิปไปด้วยนะครับ จะรักษาระดับให้ และทีนี้ลำดับมันยังผิดอยู่ใช่ไหมครับ เราก็จะเอา สาม ตัวนี้ขึ้นมาด้านบนนะครับ โดยการกด Ctrl Shift ลอลิงนะครับ จะเป็นการดึง layer ทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาด้านบน แล้วก็เหลือตัวนี้ใช่ไหมครับ เราคลิกตรงกลางแล้วก็ Ctrl Shift ลอลิง ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตำแหน่งได้นะครับ ถ้าเห็นว่ามัน ถ้าเห็นว่ามันดูหนาเกินไป แล้วเราก็จะก๊อปด้านในอีกนะครับ สัก สาม อัน คราวนี้เราจะกด Ctrl Shift บอใบไม้นะครับ ไปไว้ล่างสุด แล้วก็ก๊อปออกมาอีกนะครับ ส่วนอันเนี้ยเราจะไปไว้ด้านหลังสุด Ctrl Shift บอใบไม้ อันนี้ก็เลื่อนออกมาหน่อยนะครับ อ่าพอได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำเงาด้านล่างนะครับ ตัวฟักทอง ให้มันดูมีมิติขึ้นมาหน่อยนะครับ เราจะใช้ Pen Tool แล้ว Pen Tool เนี่ยเราก็ปรับเป็นสีดำนะครับ สโตรกเราจะไม่ใช้นะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วเราก็คลิกลากแบบนี้นะครับอ่ะโค้งแบบนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้นะครับเราก็คลิกต่อไปด้านนอก ให้มันเลยขอบฟักทองออกไป แล้วก็คลิกปิดรูป แล้วทีนี้เราก็จะเลือกทั้งหมด ยกเว้น background นะครับ background เนี่ยผมก็กดล็อกไปเลยนะ จะได้ไม่ไปโดนเข้าทีหลัง แล้วเราก็จะใช้ตัว Shape Builder Tool นะครับ ถ้าใครไม่มีเนี่ย ให้ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ปรับ Workspace เนี่ย เป็น Essential Classic ซะก่อนนะครับ เครื่องมือด้านซ้ายเนี่ย ก็จะมีครบตามที่ทุกคนเห็นตรงนี้ เราจะใช้ Shape Builder Tool กด Alternate ค้างนะครับ แล้วก็คลิกลากเข้าไป มันก็จะทำการตัดรูปทรงนะครับ ให้เหลือแต่ตัวเงาด้านใน พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะปรับ opacity ตรงนี้ให้เหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้เงาขึ้นมาแบบนี้ ต่อมาเราจะทำตัวเส้นไฮไลท์นะครับ สะท้อนแสงบริเวณตรงขอบของแต่ละกลีบนะครับ เราก็จะใช้ Pen Tool เนี่ยคลิกนะครับ แล้วก็ปรับได้เลย ให้เป็นเส้นประมาณนี้ แล้วเราก็กดสลับนะครับ หรือกด Shift X ก็ได้ จะสลับเป็นเส้นนะครับ แล้วเส้นเนี่ยเราก็ปรับให้มันหนาขึ้น ปรับเป็นสีออกขาวๆนะครับ แล้วก็ปรับโปรไฟล์เนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ ตัวแรก Width Profile หนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ปรับเส้นเพิ่มเติมได้ แล้วเราก็ก๊อปนะครับ วางไปเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้กดสลับด้านนะครับ ก็จะได้ไฮไลท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับ opacity ให้ลดลงด้วยก็ได้นะครับ อ่าในที่นี้ผมขอใช้เป็นสีครีมแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะได้เข้ากับชิ้นงานมากขึ้น ผมก็จะปรับให้หนาขึ้นนะครับ อีกนิดนึง Opacity ก็ลดลงสักเหลือสักห้าสิบ อ่ะ ก็ได้ฐานฟักทองแล้ว ต่อไปเราจะทำก้านด้านบน ทำยังไงดี ก้านด้านบนนะครับ ถ้าจะทำให้มันสวยเนี่ย เราก็มีเทคนิคมาฝากกัน จะเป็นการวาดสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับ แล้วก็ใช้ตัวบรัชนะครับ ในการดึงให้มันเข้ากับเส้นที่เราวางไว้ อ่ะ ถ้ายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมลองทำให้ดู เราก็สร้างสี่เหลี่ยมประมาณนี้ เราก็จะใช้สีเขียวนะครับ ตัวนี้ แล้วขอบเนี่ยก็ให้เป็นสีเขียวเข้มๆนะครับ ให้มันหนาประมาณนี้นะครับ เข้มประมาณนี้ แล้วเราก็กด Alternate นะครับ ก๊อปออกมา อีกสองชั้น แล้วเราก็จะใช้ตัว Pen Tool เนี่ยลากเลย อ่ะ ให้มันโค้งลงมาแบบนี้นะครับ กดตรงกลางคลิกลากนะครับ อ่ะ แล้วก็โค้งไปเรื่อยๆพอได้แบบนี้แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ แล้วเส้นขอบเนี่ยเราก็ไม่เอานะครับ อ่ะ แล้วทีนี้เราก็ใช้ Shape Builder Tool นะครับ อ่ะ ตัดทิ้งเลย ก็จะเหลือแค่นี้ เราก็จะปรับ Opacity นะครับ เหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสัก สามสิบห้า ก็ได้ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะไปที่ Windows นะครับ ตัว Brush นะครับ หรือกด เอฟ ห้า ก็ได้ แล้วเราก็คุมลากทั้งหมดนะครับ จาก Ctrl G Group มันไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลากเข้าไปเลยในหน้าต่างตัวนี้ แล้วก็ให้เลือกเป็น Art Brush นะครับ อ่าหน้าต่างขึ้นมานะครับ ไม่ต้องปรับอะไรเลย กดโอเคไปเลย ทีนี้เราก็จะวาดเส้นที่เป็นก้านนะครับ ขึ้นมา เราก็วาดคร่าวๆนะแล้วก็สลับสีนะให้มันเป็นเส้นเปล่าๆแบบนี้ แล้วก็กดที่ตัวหัวแปรงนะครับ ตัวบรัชที่เราเพิ่งสร้างไป ก็คลิกลงไปเลย อ่ะ ตัวที่เราวาดเมื่อกี้นะครับ มันก็จะวิ่งตามเส้นให้เราเลย เราก็ปรับตัวสโตรกนะครับ ให้มันหนาลดลงหน่อย สัก ศูนย์จุดห้า ก็ได้ เราก็ดัดเส้นตามใจชอบเลย พอได้ประมาณนี้แล้วเนี่ย เราก็จะดึงตัว ส่วนด้านบนเนี่ยให้มันแคบลงนะครับ ซึ่งเครื่องมือที่จะทำอย่างนั้นได้ก็คือตัว Width Tool นะครับ Width Tool เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ Width Tool เนี่ยสามารถปรับความกว้างของเส้นเฉพาะจุดได้ เราก็จะเลื่อนไปตรงปลายสุด ที่มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หดเข้ามาเลย ก็จะได้ก้านฟักทองของเราแล้ว ก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตามที่ทุกคนพอใจ แล้วก็ปรับ layer สักหน่อยให้มัน ลงมาให้ถูกตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่ามันยังโค้งแปลกๆอยู่นะ ต่อมาเราก็จะวาดตัวที่เป็นตานะครับ เราก็จิ้มลงไปเลย ตาเนี่ยเราจะใช้สีนี้นะครับ ก๊อปมานะครับกลับด้าน และตัวด้านล่างนะครับ เราก็จะวาดเป็นปาก อ่ะ คลิกลงมา ให้เป็นฟันเลื่อยนะครับ อ่ะ ก็ตัดสลับไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ แค่นี้ก็จะได้ฟักทองของเราแล้วนะครับ อ่ะ ปรับเส้นเพิ่มหน่อย ให้มันเนียบๆนะครับ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ ใครจะเพิ่มจมูกก็ได้นะครับ แล้วตัวด้านในเนี่ยเราจะเพิ่มให้มีความลึกเข้าไปนะครับ เหมือนเป็นความหนาของเปลือกฟักทอง เราจะทำการนะครับ เลือกสี่อันนี้ กด Alternate นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปด้านบน แล้วเราก็จะเลือกด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเลย เราจะกด Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl F วางที่ตำแหน่งเดิม เพราะเราจะต้องใช้ Shape Builder Tool ในการตัดนะครับ เราก็กด Shift คลิกตัวเมื่อกี้ที่เราเพิ่งก๊อปมานะครับ ทุกอันเลย เราก็ใช้ Shape Builder Tool นะครับ กด Alternate ลากลงมาแบบนี้นะครับ ตัดให้โดนสองตัว อ่ะก็จะมีเปลือกด้านนอกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สีด้านในเนี่ยเราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนเป็นสีที่สว่างขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นสีนี้ ปึ้ง แค่นี้ก็ได้ฟักทองสวยๆไปใช้งานแล้วนะครับ ก็ลองไปฝึกวาดกันดูนะ แต่ละครั้งที่ผมทำเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันไม่เหมือนเดิมนะ ก็ลองไปฝึกกันดู เพราะแต่ละครั้งที่ทำเนี่ย ผมก็ไม่ได้ฟิกขนาดนั้นนะครับ มันก็มีอิสระในการวาด มันก็เลยออกมาต่างกันบ้างนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการวาดฟักทองง่ายๆ ใน Illustrator หวังว่าทุกคนจะได้รับ skill แล้วก็เทคนิคต่างๆไปเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครกำลังฝึกทำชิ้นงานสำหรับงาน Halloween เนี่ย ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ตอนนี้ Channel ของครูอาร์ตนะครับ ก็ทำคลิป tutorial เกือบ ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ แต่ว่ายอด sub เนี่ยยังไม่ถึงพันเลย ก็ถือว่าช่วยๆกันนะครับ แล้วผมก็จะเอาเทคนิคดีๆแบบนี้มาฝากกันทุกสัปดาห์เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ส่วนเนื้อหาจะเป็นอะไรนั้น ติดตามกันได้เลยครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ เนื้อหาเกี่ยวกับกราฟิก ที่แชร์กันแบบไม่กักทุกสัปดาห์แบบนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสารพัดเทคนิคที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน โดยสามารถติดตามได้ทั้งเพจ Facebook และ YouTube ตามชื่อด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้อาร์ตขอลาไปก่อน สวัสดีครับ